ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าครั้งหนึ่งในอดีตไทยและพม่า เราได้ทำสงครามต่อกันมาหลายครั้ง และประวัติศาสตร์ของเราก็เกี่ยวพันกันมาช้านาน แต่เมื่อเวลาผ่านไปจนมาถึงปัจจุบัน คนทั้งสองประเทศมีความรู้สึกต่อกันอย่างไร วันนี้แอดได้ไปเจอกระทู้ที่มีคนตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ โดยมีคนเข้ามาตอบคำถามไว้อย่างน่าสนใจ เรามารับชมกันได้เลยครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า ฉันพูดได้แค่ในมุมของคนไทยเท่านั้น ในอดีตไทยกับพม่าเคยเป็นศัตรูกัน เนื่องจากสงครามไทยส่วนใหญ่ต่อสู้กับพม่า และโลกยังไม่เข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์ด้วยเหตุผลนี้คนไทยจึงไม่ได้รู้จักพม่าในทางที่สร้างสรรค์ เท่ากับภาพลักษณ์ของชาวพม่าที่เกิดจากการโฆษณาชวนเชื่อของไทย อย่างไรก็ตามในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา มีชาวพม่าจำนวนมากเข้ามาทำงานอยู่ทั่วประเทศไทย ซึ่งเมื่อก่อนส่วนใหญ่จะอยู่ในอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานหนักแต่ค่าแรงต่ำ แต่ปัจจุบันนี้ฉันเห็นชาวพม่าในเกือบทุกด้านของชีวิตของชาวไทย ไม่ว่าจะเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านอาหาร เป็นเจ้าของร้านที่แพลตินัม เป็นพ่อครัว เป็นเจ้าหน้าที่ที่คลินิกโรคผิวหนัง และพม่ารวยๆหลายคนก็มาเที่ยวประเทศไทย ตอนที่ฉันอยู่ที่เชียงใหม่ ฉันรู้สึกเหมือนได้คุยกับคนพม่าในหนึ่งวันมากกว่าคนไทยซะอีก ความประทับใจของฉันที่มีต่อคนพม่าที่ฉันเคยพบเห็นคือ พวกเขามีความอ่อนโยนและไม่เสแสร้ง คนพม่าทำให้ฉันนึกถึงคนไทยเมื่อหลายปีก่อน ก่อนที่นักท่องเที่ยวจะมาทำให้คนไทยกลายเป็นคนถากถางน่าเบื่อ น่าแปลกที่แม้ในอดีตจะมีความสัมพันธ์ที่เป็นปฏิปักษ์กัน แต่ฉันรู้สึกว่าพวกเขาเป็นกลุ่มต่างชาติที่มีจิตวิญญาณใกล้เคียงกับคนไทยมากที่สุดในหลาย ๆ ด้าน ฉันยังรู้สึกแบบนั้นกับคนลาวและเวียดนาม แม้ว่าเราจะมีมรดกทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกันก็ตาม มันเป็นความรู้สึกที่น่าแปลกใจแต่ก็น่ายินดี และฉันหวังว่าคนไทยจะรู้จักคนพม่าอย่างแท้จริงมากขึ้น แทนที่จะเป็นภาพลักษณ์ของชาวพม่าในหัวของพวกเขา ความคิดเห็นต่อไปเป็นของคนพม่าบอกว่า ฉันมาจากประเทศเมียนมา อาศัยอยู่ในย่างกุ้ง และสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยย่างกุ้ง ภาควิชาเคมี ฉันไม่คุ้นเคยกับประวัติศาสตร์ไทย แต่ฉันรักประเทศไทยและรักคนไทย ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าเที่ยวมาก และทันสมัยกว่าพม่ามาก คนไทยศรัทธาในพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก สิ่งสำคัญประการหนึ่งคือ คนไทยสูญเสียวัฒนธรรมและประเพณีโบราณไปมาก แต่ก็ยังก้าวหน้ากว่าพม่ามาก โดยเฉพาะในด้านธุรกิจและการผลิต เรารักสินค้าไทยมากกว่าจีน โดยรวมแล้วเรารักประเทศไทยและรักคนไทย จากนั้นก็ได้มีคนมาคอมเมนต์ต่อจากด้านบนว่าสำหรับผมในเอเชียคนพม่าเป็นมิตรกับคนไทยมากที่สุด และฉันอยากไปชเวดากองสักครั้งหนึ่งในชีวิต ความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในไทยมาแล้ว 5 ปีนะครับ เขาบอกว่าในปีพุทธศักราช 2542 ฉันได้รับคำเชิญให้ไปสอนในมหาวิทยาลัยชื่อดังในกรุงเทพ ฉันเป็นเด็กหน้าใหม่จากอเมริกา และยังใหม่สำหรับประเทศไทยมาก บ่อยครั้งอาจารย์ชาวไทยคนอื่นๆ จะพาฉันไปเที่ยวยังสถานที่สำคัญต่างๆในประเทศไทย ครั้งหนึ่งเราไปอยุธยาเพื่อสำรวจซากปรักหักพังทางประวัติศาสตร์ ซึ่งเมืองนี้ถูกทำลายโดยกองทัพพม่าในปีพุทธศักราช 2310 และปัจจุบันได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางโบราณคดีสำหรับนักท่องเที่ยว ในการเดินทางครั้งนี้มีอาจารย์ชาวไทย 4 คน และอาจารย์ชาวพม่า 1 คน และฉันเป็นคนตะวันตกเพียงคนเดียว เมื่อเราเริ่มเที่ยวชมซากปรักหักพังเหล่านี้ เราทุกคนก็อยู่เป็นกลุ่มเดียวกัน แต่ไม่นานฉันก็พบว่าอาจารย์คนไทยได้แยกตัวออกจากอาจารย์ชาวพม่า และฉันก็เป็นคนที่อยู่ระหว่างทั้งสองกลุ่ม คนไทยบอกกับฉันว่า คนพม่าเป็นคนไม่ดีที่ทำอย่างนี้กับคนไทย ครูพม่าบอกว่ากองทัพพม่าก็แค่ทำแบบที่กองทัพไทยเคยทำไว้ในอดีต พอได้ยินความคิดของทั้งสองฝ่าย มันก็ทำให้เขาคิดได้ว่า นี่เป็นเหมือนกับความขัดแย้งระหว่างกองทัพพันธมิตรกับฝ่ายสัมพันธมิตร ที่แม้สงครามในอดีตจะผ่านไปแล้ว แต่สงครามสำหรับคนบางกลุ่มมันยังไม่จบลง จากนั้นก็ได้มีคนคอมเมนต์ต่อจากด้านบนว่า เป็นคอมเมนต์ที่ดี ฉันชอบเนื้อหาของนักวิชาการไทยและพม่าที่แยกกลุ่มกันในการมาเยือนกรุงศรีอยุธยา มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยตั้งแต่ปี 1999 คนไทยส่วนใหญ่ที่ฉันพบ แม้แต่คนไทยที่มีการศึกษา พวกเขายังคงมีความคิดเห็นที่แย่ และมีความเข้าใจที่แย่มากเกี่ยวกับพม่า ฉันเปรียบสิ่งนี้กับความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างอังกฤษและฝรั่งเศสที่มีมาแต่โบราณ แม้พวกเขาจะเป็นเพื่อนบ้านกันและมีหลายสิ่งคล้ายกัน แต่พวกเขากลับมีความรู้สึกแย่ต่อกัน ยกเว้นว่าส่วนต่างของกำลังนั้นเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยมากกว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับสงครามครั้งเก่าของไทยกับพม่าอีกต่อไป ตอนนี้มันยังเกี่ยวกับการมีอยู่ของแรงงานอพยพชาวพม่าที่ได้รับค่าจ้างต่ำกว่า 1 ล้านคน ที่ทำงานใช้แรงงานอย่างหนักที่คนไทยไม่ทำ ฉันคิดว่าระบบการศึกษาไทยที่มีความเป็นชาตินิยมสูงคือตัวการหลักในเรื่องนี้ ฉันมีเพื่อนสนิทเป็นชาวพม่าในประเทศไทย เขาพูดภาษาไทยได้คล่อง และมีอัธยาศัยดีกับคนไทยอย่างไม่มีที่ติ เวลาฉันบอกคนไทยว่าฉันมีเพื่อนเป็นชาวพม่า คนไทยก็มักทำหน้าตาแปลกๆใส่ฉันอยู่เสมอ อีกความคิดเห็นหนึ่งก็บอกว่ามันเหมือนกับกองทัพพันธมิตรกับสมาพันธรัฐที่บ่งบอกถึงสถานะของสงครามกลางเมืองภายในประเทศ การเปรียบเทียบมีข้อบกพร่อง ในอดีตพม่าและราชอาณาจักรสยามเป็นศัตรูกัน ดังนั้นความขัดแย้งที่รับรู้จึงเป็นอีกหนึ่งลัทธิชาตินิยม คนไทยถูกสอนตั้งแต่เด็กให้มีความจงรักภักดีอย่างแรงกล้าต่อชาติของตน และนั้นได้สร้างคนที่เกลียดชาวต่างชาติอย่างมากต่อคนชาติอื่น ซึ่งส่วนใหญ่มุ่งเป้าไปที่เพื่อนบ้านใกล้เคียง ได้แก่พม่า กัมพูชา และเวียดนาม แต่ในปัจจุบันคนไทยก็ต้องพึ่งพาแรงงานอพยพจากพม่า ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่ออุตสาหกรรมประมง เกษตรกรรม และการก่อสร้างของประเทศไทย ถึงแม้ว่าประเทศไทยแทบไม่มีการว่างงานก็ตาม ดังนั้นความขัดแย้งที่เกิดขึ้น จึงอาจเป็นความขัดแย้งทางวัฒนธรรมที่แม้ว่าประเทศไทยจะผลักพม่าออกจากประเทศไทยเมื่อหลายศตวรรษก่อน แต่คนไทยก็ยังคงต้องอดทนต่อแรงงานพม่านับหมื่นคนในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปเป็นของคนพม่าบอกว่ามันเป็นการโฆษณาชวนเชื่อต่อต้านคนไทยและเพื่อให้ได้รับชาตินิยมในประเทศ เราต้องศึกษาว่าคนไทยเป็นกลุ่มคนที่คาดเดาไม่ได้ และมีไหวพริบอย่างไร เรายังภูมิใจที่กษัตริย์ของเราบุกโจมตีและสังหารผู้บริสุทธิ์รวมถึงเด็กน้อยด้วยการใช้ไม้ไผ่ แต่วันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป เราตระหนักได้ว่าเราถูกล้างสมองโดยทหารเผด็จการ เมื่อไม่นานมานี้ฉันได้ไปเที่ยวกรุงเทพ พบว่าคนไทยมีความเป็นมิตรและใจกว้างมาก เราเป็นเพื่อนบ้านกัน และคนพม่าบางคนทำงานในประเทศไทยเป็นแรงงานทั่วไป บางคนอยู่ในสำนักงาน ฉันชอบเดินทางไปกรุงเทพในช่วงวันหยุดของฉัน ตอนนี้ประเทศไทยดีกว่าเราทุกด้าน เห็นด้วยหรือไม่แต่มันคือความจริง เราเป็นประเทศชั้นนำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จนกระทั่งปี 1962 ทหารทำรัฐประหารและลากเราลงสู่นรก อย่างไรก็ตามความเกลียดชังของคนทั้งสองฝ่ายอาจยังมีอยู่ และนั่นเป็นสาเหตุที่บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องเชื่อหนังสือเรียนเหล่านี้มากเกินไป ความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวพม่าบอกว่าตอบตรงๆย้อนกลับไปในยุค 70 ชาวพม่าเคยคิดว่าคนไทยมีศีลธรรมเสื่อมทราม แต่ตอนนี้พวกเขาชื่นชมความมั่งคั่งและความก้าวหน้า และต้องการเลียนแบบคนไทย และชาวพม่ายังชื่นชมความจริงที่ว่าคนไทยเป็นเพื่อนชาวพุทธ พวกเขาชื่นชมในหลวงของไทย และหวังว่าพวกเขาจะมีสถาบันกษัตริย์อย่างในประเทศไทย ชาวพม่าคิดไม่ออกเลยว่าพวกเขาจะดีกว่าไทยได้อย่างไรถ้าไม่มีสถาบันกษัตริย์ แน่นอนว่าตอนนี้พม่ามีเผด็จการทหาร ดังนั้นอะไรๆก็ดูดีกว่าเมื่อเทียบกัน ประวัติศาสตร์ทำให้พม่ารู้สึกภาคภูมิใจที่ได้พิชิตไทยเมื่อกาลครั้งหนึ่งในอดีต ความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวต่างชาติบอกว่า คล้ายๆที่ญี่ปุ่นกับจีนเลย พวกเขาเคยมีสงครามในอดีต พวกเขายังมีความขุ่นเคืองอยู่ โดยเฉพาะในกลุ่มคนไทย ครั้งหนึ่งที่พม่าเผาวัดของพวกเขาไปหลายตันในการรุกรานครั้งสุดท้าย แต่ท้ายที่สุดแล้วปัจจุบันในประเทศไทย ก็มีชาวพม่าจำนวนนับล้านคนที่เข้ามาทำงาน และพวกเขาทั้งสองประเทศก็อยู่ร่วมกันได้โดยไม่มีปัญหา มันเยี่ยมมาก ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าฉันเป็นกลาง คนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้เกลียดคนพม่า ยกเว้นพวกชาตินิยมบางคน บางครั้งผู้คนอาจล้อเลียนเรื่องพม่าบุกกรุงศรีอยุธยา เมื่อพวกเขาเห็นแรงงานพม่ามากเกินไปในประเทศไทย เพราะคนพม่าเข้ามาทำงานที่ไทยเยอะมาก คนพม่าค่อนข้างมีน้ำใจและถ่อมตัว ทำให้ภาพลักษณ์ของคนพม่าไม่ได้แย่ขนาดนั้น ยกเว้นผู้ที่ลักลอบเข้ามาในประเทศไทยแบบผิดกฎหมายในแง่ของวัฒนธรรมไทยและพม่า แม้จะเป็นประเทศที่นับถือศาสนาพุทธเหมือนกัน แต่วัฒนธรรม ประเพณี และศิลปะก็มีความแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจน ไทยและพม่าค่อนข้างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับอิทธิพลที่มีต่อกันในอดีต พม่าบุกกรุงศรีอยุธยา และนำเชลยศึกที่มีศิลปะไทยมากมายกลับมา และพวกเขาก็ยอมรับความจริงนี้ อีกทั้งประเทศไทยยังยอมรับว่าได้รับอิทธิพลจากพม่าในอดีต ไทยพม่าจึงมีโอกาสน้อยที่จะมีปัญหาความขัดแย้งทางวัฒนธรรมอย่างในเขมรและไทย แม้ว่าในตำราเรียน 80% ของวิชาประวัติศาสตร์มักกล่าวถึงพม่าว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจที่เผากรุงศรีอยุธยา ยึดครองล้านนาและต่อสู้กับกษัตริย์สยามมาเป็นเวลาหลายร้อยปี แต่ในความเป็นจริงแล้วคนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้เกลียดพม่าเลย เราเห็นมันเป็นอดีต และในปัจจุบันไม่มีอะไรจะปลุกปั่นให้เกิดความเกลียดชังระหว่างทั้งสองประเทศได้ และนี่ก็คือข้อมูลที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ยังไง ความเกลียดชังของไทยกับพม่ายังมีอยู่ไหม ถ้ามีเป็นเพราะเหตุผลอะไร คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ